กาอยู่ขาหลังนะเว้ย อย่าอยู่ขาหลังมันเด้อ หมุนหมุนหมุน
ไปมาลิลูก
เข้าไปละ
เก่งคนเก่ง
เก่งเก่งเก่งโอ้เก่งเลย
ย้อนนะครับ
เอาอย่างเนี้ยปิด
ถ่ายไม่ออก
ฉีดยานะ
ฉีดได้จ้า
วิตามินบำรุง
มีวิตามิน
ฉีดเสร็จแล้วบอกพี่นะ
แป๊บนึงนะเหลืออีก2 เข็ม
ยังล็อกอยู่ เดี๋ยวเรา
ระวังมือด้วยโอเคเตือนไว้ก่อนไหม
สำหรับวันนี้นะครับเราก็เป็นภารกิจในการเคลื่อนย้าย กวางที่พลัดหลงนะครับที่ได้รับแจ้งมานะครับอายุประมาณปีกว่าๆนะครับก็ เป็นกวางเพศเมียนะครับซึ่งทางกวางตัวนี้ มีลักษณะที่ไม่ค่อยกลัวคนนะครับแล้วก็สร้างความรำคาญนะครับให้กับนักท่องเที่ยวนะครับเข้าไปทำลายของนะฮะที่เต็นท์นักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์ที่บริเวณ ลานกางเต็นท์ของเขาแผงม้านะครับตรงนี้นะฮะเราก็เลยประสานทางสัตวแพทย์นะครับของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่7นะครับได้เข้ามาร่วมกันนะครับเคลื่อนย้ายนะฮะกวางตัวนี้นะครับไปไว้ใน สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่านะครับช่องกำบลนะครับที่สระแก้วซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับในส่วนของหน่วยงานของเราด้วยนะครับเนื่องจากกวางตัวนี้เป็นกวางเพศเมียนะครับแล้วก็ น่าจะเป็น แม่พันธุ์ที่ดีได้ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการย้ายกวางจากบริเวณหนึ่งนะครับ area หนึ่งไปอีก area หนึ่งทำให้ มันไม่มีการเลือดชิดนะครับของสัตว์ป่านะครับก็อาจจะเป็นประโยชน์ในการช่วยในการแพร่พันธุ์นะครับ ให้มี พันธุ์มีความแข็งแรงขึ้นนะครับในอีกบริเวณหนึ่งนะครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายนะครับโดยเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องนักท่องเที่ยวที่ได้รับการรบกวน นะครับรวมถึงเรื่องของการให้มีการกระจายพันธุ์ มีแม่พันธุ์ที่แข็งแรงนะครับให้กับสัตว์ป่าอีกบริเวณหนึ่งด้วยครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ถ้าในบริเวณนะครับที่ไม่กว้างมากนะครับการที่จะมีการแพร่พันธุ์ของสัตว์เนี่ยมันก็จะมีการผสมกัน ในครอบครัวเดียวกันนะครับหรือว่าถ้าภาษาคนคือจะเป็นการทำให้เลือดชิดนะครับทำให้พันธุกรรมอ่อนแอลงได้นะครับยีนด้อยยีนด้อยมาเจอกันนะครับการที่เรานำกวางจากบริเวณที่ วังน้ำเขียวเขาแผงม้าแห่งนี้ ไปอีกบริเวณหนึ่งข้ามจังหวัดไปจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มป่าคนละกลุ่มป่ากันเนี่ยก็จะทำให้ลักษณะของการผสมพันธุ์กันเนี่ยก็ไม่เป็นในลักษณะที่ว่าเลือดชิดหรือว่าอินบีดนั่นเองครับ แหล่งที่จะไปใช่ไหมฮะสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าช่องกล่ำบนจังหวัดสระแก้วครับ ครับทางคณะทางสัตวแพทย์ของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์7ก็ได้มีการประสานการเบื้องต้น นะครับกับหน่วยงาน นะครับปลายทางแล้ว นะครับซึ่งก็ใช้เวลาเดินทางไม่นานนะครับจากเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้าวังน้ำเขียวนครราชสีมาแห่งนี้ไปถึงสระแก้วก็ใช้เวลาน่าจะประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่า นะครับก็คงค่อยๆไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ สัตว์ตัวที่เคลื่อนย้ายเนี่ยช้ำครับ